ทักทายง่ายๆ สไตล์ฝรั่งไม่มีเมล็ด สวัสดีครับ คราวที่แล้วผมอธิบายว่า there is a 10% service charge ใช้เมื่อต้องการจะอธิบายว่าบิลมีบวกค่าบริการร้อยละ 10 เป็นการอธิบายรายละเอียดของบิลนะครับ There is a 10% service charge รายละเอียดอีกประเภทหนึ่ง ซึ่งอาจจะต้องอธิบายด้วยคือภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือที่คนไทยเรียกว่า VAT มาจากภาษาอังกฤษครับ เรียกว่า VAT หรือ VAT ศัพท์คำนี้ย่อมาจาก value added tax value added tax ภาษีมูลค่าเพิ่ม value added tax ซึ่งถ้าคุณทำงานที่เคาน์เตอร์แคชเชียร์ก็ควรจะต้องท่องให้ขึ้นใจนะครับ ถ้าลูกค้าสังเกตว่ามีค่าร้อยละ 7 บวกด้วย เขาอาจจะถามว่า What's this amount? เงินจำนวนนี้คืออะไร What's this amount? คุณก็เพียงตอบว่า there is a 7% value added tax charge หรือ there is a 7% VAT charge อีกครั้งหนึ่งครับ There is a 7% value added tax charge หรือ there is a 7% VAT charge แต่ถ้าใช้ VAT ก็อาจจะต้องพร้อมที่จะตอบคำถามต่อไปคือ What is VAT? VAT คืออะไร ซึ่งต้องตอบว่า value added tax ผมแอนดรูว์ บิ๊กส์คุยกับฝรั่งอย่าเพิ่งวิ่งหนี เพราะภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวครับ สวัสดีครับ